โอ้ยนี่ไงเจอจริงๆด้วย แต่ Basil ไม่อยู่ อยู่แต่คุณแม่แอนนา งั้นก็ให้ของเธอเลยแล้วกันนะครับ โอ้ดูสินะ เธอพูดถึงแบบเซอร์ไพรส์แบบโอ้เซอร์ไพรส์อะไรขนาดนี้ จุดๆๆนี่คือของขวัญวันเกิดเหรอ เธอก็บอกว่าเก็บไว้ได้ไหม เก็บไว้ได้ไหมคะ แบบนี้ ก็โอเค วันเกิดก็เดี๋ยวมีเนื้อหาแยกต่างหากครับ โอ้หัวใจเปลี่ยนสีเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหมสีม่วงแล้วก็มาสีฟ้า เฮ้ยไม่เหมือนเดิมนี่นา หน้าเธอแดงเลยน่าจะเป็นเพราะว่าให้เครื่องประดับนะครับ เฮ้ยผมก็เลย น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะนอกจากของขวัญถ้าเกิดเป็นเครื่องประดับเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเฉพาะแบบสาวๆที่มีเนื้อหาแบบ การพูดคุยอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าถ้าเป็นคนอื่นที่ชอบเครื่องประดับหรือว่าผู้หญิงในหมู่บ้าน ก็โอเคนะเธอก็แบบ ก็ what แบบ อะไรนะ สำหรับฉัน ขอบคุณนะ ของขวัญจากพ่อฉันมักจะเป็นหนังสือเสมอจุดๆๆแบบนี่มันพิเศษจริงๆสำหรับฉัน ก็ไม่มีอะไรจะให้แล้วตามธรรมเนียมก็ลองทักเพิ่มดู เหมือนพูดตอนอยู่ในห้องสมุดเลยมีอะไรเหรอ มีหนังสืออะไรที่คุณอยากอ่านบ้างไหม อีกรอบแล้วกัน อ๋อน่าจะเหมือนในห้องสมุดแหละเธอพูดแบบนี้ห้องสมุดเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 จนถึง 4 น่าจะเป็นแบบ 10 AM ถึง 4 PM ก็แบบ กลับมาใช้บริการกรุณากลับมาใช้บริการอีกครั้ง ในเวลาดังกล่าว ก็ประมาณนี้เนื้อหาวันเกิดเธอก็ น่าจะ ดูดีกว่าเพื่อนนะถ้าสำหรับคนที่ชอบ Mary เนี่ย <laughs> ก็ได้เก็บตกที่ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ความรักนะแต่ว่าเป็นเรื่องของวันเกิดนี่แหละประมาณนี้แล้วกัน